สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้นะครับ มีอ่าเพื่อนๆสมาชิกนะครับ หรือ ที่ติดตามอยู่นะครับเพิ่นสอบถามมานะครับว่า ไก่เลี้ยงแล้ว น้ำหนักได้ขนบ่ขึ้นเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมมื้อนี้ผมก็เลยสิพามาเบิ่งวิธีการแก้ หรือวิธีการ เฮ็ดให้ ไก่ อ่า มีขนเต็มภายใน สาม เดือนนะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยว่าไก่ขนเต็มภายใน สาม เดือนเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวผมสิพาไปนะครับ ผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเข้าทั้งหาคอกเลยนะครับคอก เลี้ยงไก่เฮาก็เป็นคอกบ้านๆแบบนี้แหละครับคอกสังกะสีใส่ไม้ไผ่ไม้หยังตามปกตินะครับ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตลดต้นทุนในการลงทุนนะครับเพราะเฮาเลี้ยงแบบ เกษตรพอเพียงนะครับ เฮาเลี้ยงแบบเกษตรพอเพียงแต่เฮาสิแนวคิด หรือการวางแผนมาเฮ็ดแบบ เชิงธุรกิจเชิงพาณิชย์นะครับ เพื่อที่จะให้ไก่เฮามีส่งสู่ส่งสู่ท้องตลาดได้ทุกๆเดือนหรือทุกๆสัปดาห์นะครับไปกันเลยครับเฮาสิพาไปให้หญ้าหวานนะครับ อิสราเอลหญ้าหวานสับจังซี่ครับ เฮาสิไปให้จั่งใดตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเฮาสิให้จั่งใดนะครับ วิธีการให้ให้จั่งใดเพื่อที่จะให้ไก่มีขนเต็มภายในสามเดือน แล้วก็น้ำหนักได้ภายในสามเดือนนะครับ ผมไปกันเลยครับ ผมสิพามามาเบิ่งครับผม เข้ามาเลยครับผม คอกก็สิเป็นคอกบ้านๆเฮานี่แหละครับบ่ได้เฮ็ดดี นี่ครับผม วิธีการเฮ็ด อันนี้คือรางอาหารบ่ครับผมรางอาหาร เฮาก็สิเอาหญ้าหวานที่เฮาสับไว้อะครับ มาใส่ ใส่รางไว้เลย เฮาสิเอาอาหารเอาหญ้าหวานมาใส่รางคู่กันกับอาหารจั่งซี้ไปเลยครับตั้งแต่เช้าเลยกินบ่กิน ให้ไก่เลือกกินเลยครับ ระหว่างอาหารกับหญ้าสับนะครับผม รับรองถ้าผู้ใดเฮ็ดแบบนี้นะครับ หญ้า หวานกับรางอาหารนี่ ไก่ขนเต็ม และน้ำหนักได้ภายในสามเดือนแน่นอนครับผมไปทดลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเล้าที่สองกันเลยครับผม ไปกันตอนในเล้าที่สองครับ เล้านี่จะเป็นเล้าที่เฮาเริ่มจับไก่แล้วนะครับทยอยจับไก่ส่งลงเชือดแล้วไก่ก็สิบ่หลายปานใดนะครับสองเล้านี่นะครับเล้าที่สองเล้าที่สาม สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับเข้ามาเลยครับผม เฮ็ดคือกันเลยครับพี่น้อง อันนี้คือรางอาหารให้เต็มๆบางสิ่เลยครับ ตอนเที่ยงเฮาจะบ่ต้องให้อีกนะครับ ให้จังซี่เต็มๆไปเช้าเลยนะครับ แล้วก็มาเติมตอนเย็นนะครับผม ตอนเที่ยงเฮาบ่ต้องให้อีหยังนะครับ เพื่อ เฮาใส่เวลาไปเฮ็ดเอ่องานอื่นได้นะครับผมเราถ้าเฮาให้เต็มๆแบบนี้ไว้นะครับ ไก่ก็อิ่มนะครับ กินอิ่มแล้วมันก็สิบ่กวนคนนะครับก็สินอน ไก่นอนแล้วก็ถ้าไก่ได้นอนไก่ก็สิเริ่มเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ของนี่เฮาก็เฮ็ดคือกันครับ เอาหญ้าหวานมาใส่กับรางอาหารไว้เลยนะครับผม ให้แต่เช้าเลยนะครับ สูตรนี้นะครับสิเฮ็ดให้ไก่ขนเต็ม แล้วก็น้ำหนักได้เร็วนะครับผมภายในสามเดือนผมทดลองมาแล้วครับ เฮาสิเฮ็ดจังซี่ทุกมื้อนะครับผม ต่อไปมา เล้าที่ สามครับ เล้าที่สามก็เฮ็ดคือกันครับรางอาหารนี่นะครับรางอาหารใส่เต็มๆไปเลยนะครับผมแล้วก็เอาหญ้าหวาน ใส่ไว้คือกันครับ ใส่ไว้เลยแต่เช้านะครับผม รับรองว่าขนเต็มภายในสามเดือนครับเดี๋ยวเราไปคอกที่สี่กันครับผม ครับมาคอกที่สี่นะครับเล้าที่สี่นะครับผม ปึ๊บ เล้าเฮาก็สิเป็นเฮ็ดแบบธรรมดาเนี่ยครับบ่ได้เฮ็ดใหญ่บ่ได้เฮ็ดดีนะครับผม เล้าที่สี่นี่ก็คือกันครับ วิธีการเฮาก็สิให้ หญ้าเอ่ออาหารกับหญ้าในรางเดียวกันคือกันครับผม ครับไปต่อกันคอกที่ห้านะครับผมมาเลยครับ สองคอกนี่ก็จะเป็นคอกไก่เดือนหนึ่งนะครับผม ไก่หนึ่งเดือนนะครับผม รางอาหารเราใส่ให้เต็มๆสี่คือกันครับ แล้วก็เฮาก็เอามาไว้เลยนะครับหญ้าหวาน อันนี้โทษที่ครับบ่แม่นไก่หนึ่งเดือนเป็นไก่เดือนครึ่ง ถึงสองเดือนที่เฮากำลังเริ่มเอาลงมาอนุบาลนะครับผม ครับเดี๋ยวสิพาชมนะครับว่าเฮาให้หญ้าหวานไปแล้ว ไก่ กินดีบ่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผม โอ้ย เล้านี่กลับมาเกลี้ยงแล้วนะครับผม เกลี้ยงแล้วนะครับผม ไก่กินดีครับ ถ้าเราให้ไก่ให้อาหญ้าหวานซุมื้อนะครับ ควบคู่กับการให้รางอาหารแบบนี้นะครับ ไก่สิขนเต็มเร็วนะครับ แล้วก็น้ำหนักได้เร็วนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ไก่สองเดือนนะครับ สองเดือนนะครับ อันนี้ขนเต็มหมดแล้วครับผม ถ้าเราให้อาหารให้หญ้าหวานซุมื้อควบคู่กับรางอาหารเต็มๆแบบนี้ รับรองว่าสามเดือนนะครับ สามเดือนขนเต็มนะครับ แล้วก็น้ำหนักได้นะครับทันทีนะครับ อันนี้คือไก่สองเดือนนะครับ เบิ่งขนเต็มหมดแล้วครับ ขนเต็มหมดแล้วครับผม มาชมกันต่อครับ นี่นะครับ วิธีการให้ฮะแม่นไก่บ่กินให้หมดตอนนี้นะครับผม เฮาก็วางคู่กันไปเลยนะครับ ยามเขาหิวเขาจะมากิน รับรองว่าหมดภายในมื้อนี้แน่นอนครับ หญ้าหวานนะครับ นี่คู่กับรางอาหารไว้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ผมเข้ามาไก่ก็สิตื่นจักหน่อยแล้วก็สิพากันออกไปข้างนอกนะครับผม เฮามาเบิ่งเล้านี้นะครับ เล้านี้ก็กำลังกินคือกันครับ เล้านี้เป็นเล้าที่เฮาทยอยจับไก่ออกไปแล้วนะครับ ไก่ตัวใดที่ขนเต็มน้ำหนักได้ผมก็ทยอยจับออกไปนะครับผม นี่นะครับ วิธีการให้นะครับ เราก็ให้รางอาหารจั่งซี้ครับ ให้อาหารเต็มรางไปเลยนะครับ แล้วก็เอารางหญ้าหวานมาวางคู่กันไปเลยครับ ให้ไก่กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยเลือกที่สิกินนะครับ ระหว่างหญ้าหวานกับอาหารนะครับผม อาหารเราก็สิเป็นรำผสมกับ เอ่อ หัวอาหารนะครับผม บ่ได้มีข้าวปลายข้าวหยังนะครับผม ให้แบบนี้ให้ง่ายๆไปเลยครับ ให้เต็มราง ตอนเที่ยงเราก็บ่ต้องมาวุ่นวายกับไก่อีกนะครับผม เราก็ใช้เวลาไปเฮ็ดงานอย่างอื่นได้นะครับผม บ่ต้องมาให้ตอนเที่ยง เพราะตอนเที่ยงผมก็บ่ให้อยู่แล้วนะครับผม หญ้าหวานถ้าเรามีเวลาสับก็ให้ไว้หลายๆไว้เลยครับ แฮ่งดีนะครับ เพื่อลดต้นทุนอาหารของเรานะครับผม เพราะว่ามันเป็นอาหารที่บ่ได้ซื้อนะครับ หญ้าหวานสับหรือหญ้าสับหรือผักสับต่างๆนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนชั้นดี เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อนะครับ ของเรามีหลายก็ให้หลายได้นะครับ ของผมบ่ทันได้มีเครื่องสับนะครับ บอกตรงๆของส่วนตัวผมบ่ทันได้มีเครื่องสับ ผมก็ใช้มีดหั่นนะครับ แต่ละมื้อ <laughs> ก็ได้บ่หลายนะครับ แต่ว่าหญ้าเรามีเป็นสวนเลยครับผม แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเราสิซื้อเครื่องสับหญ้ามานะครับ ก็สิได้สับในปริมาณที่หลายให้ไก่ได้หลายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมเล้าต่อไปครับผม นี่ครับ เรากลับมาเล้านี่หญ้าหมดแล้วนะครับผม หญ้าที่เราให้ไว้คอกแรกนะครับ เกลี้ยงแล้วนะครับผม กะเราก็สิให้จั่งซี้ทุกมื้อนะครับผม ให้จั่งซี้ทุกมื้อ แล้วเราก็สิไปให้หญ้าหวานอีกตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยง แต่ตอนเช้าเราก็สิให้แบบนี้ไว้ทุกมื้อนะครับผม ให้ไว้แบบนี้ทุกมื้อ ตอนเช้าเราจะให้อย่างนี้ทุกวันนะครับ แล้วหญ้าเราจะไปให้ตอนเที่ยงอีกนะครับ แล้วตอนแลงเราก็เอานำอาหารมาเติมไว้ซื่อๆนะครับผม นำอาหารมาเติมไว้เฉยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิจากกันไปแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไม้ทา ไม้ Travel Farm นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ